อืม ขอมองหน้าหน่อย อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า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 นี่
ระวังตกนะครับ
ถอย
ขยับขึ้นมาเร็ว
ถอยตกเลยจะได้แบบ
ขยับขึ้นมา
ไม่รู้ จะได้นี่ไงจะได้นี่ไงไม่รู้เลยเหรอที่ยืนริมริมเพราะอะไรไม่รู้เลยหรือไง
ขยับฮัลโหลขยับขึ้นมามันจะตกแล้วน่ะ
จะได้หลอกจับมือไงจะได้ไม่ตกไงแบบเอนหลังลงไปอย่างเงี้ยแล้วยื่นมือมาช่วยอย่างเงี้ยไม่รู้เลยเหรอ
นิดเดียวนะ ตกแล้วน่ะ
อะไร ไม่รู้เรื่องเลย ขยับเข้ามาเลยครับ อยากให้เข้าไปหาหรืออยากเข้ามาหาเอง
เข้ามาหาดีกว่าเดี๋ยวตกนะ ตรงข้างหลังพี่อะ
เข้ามาเองดีกว่าไหม
เข้าไปนี่เร็ว มาเร็ว
เข้าไปทำอะไรครับ เข้าไปแล้วได้อะไร
มาไหม ได้ไหม มาไหม
ถ้าเข้าไปแล้ว ไม่ได้อะไรไม่เข้าไปหรอกนะครับ มันเสียเวลา
ให้ไปหมดแล้ว
<laughs>
ทั้งตัวแล้วก็
เอา
หมดแล้วทั้งตัว
โอเคเพลงจบแล้ว เต็มแล้วเนาะน่าจะแบตเต็มแล้วใช่ไหมครับดูหน่อยครับแบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับขอดูแบตหน่อย ไหนครับแบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่า ไหนตรงไหน
ตรง
ตรงนี้ ตรงนี้แล้วตรงไหนตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อย ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
ไหนครับ อืมอย่านะอย่าเล่นกับไฟนะ
ตรงนี้ครับ
อย่านะ
นี่
โดนฉวยโอกาสขึ้นมาแล้วจะไปฟ้องป้าป๋าไม่ได้นะ ตรงไหนครับไม่เห็นเลย
บนหัว
บนหัวมีแต่โบ
ตรงหัวเนี่ย
หัวอะไรครับ
หัว อะไร
หัวอะไรครับ
หัวใจ
ต้องตอบว่าหัวหอมไงเพราะจะได้หอมหัวไงเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนอนน้อยแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะเป็นอะไรอ่ะ ไป เอางี้เล่นอันนี้ไหมครับ
ฮะ
เนี่ยถ้ากระโดด
ครับ
ลงสระน้ำเนี่ย ให้100,000แต่ถ้าไม่ลง เสีย50,000
เสีย โอเคมา
อ่าเอาตรงนี้นะนี่นี่นี่บนยอดนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ครับผม
พี่ไปก่อนไหม
เอาปล่อยเล่นคนเดียวครับอันเนี้ย
เอ้า อ๋อโอเคให้หนูเล่นคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ อะไรอ่ะ รั่วจัด ผมไม่คิดว่าเขาจะโดดด้วยแล้วตอนแรกอะ มาช่วยแล้วไม่เป็นไรนะ
มันทำได้จริงเหรอ
ทำได้ครับ ลองไหม ลองท้าดูไหม
พี่เหรอ
อือฮึ แต่ว่าจ่ายก่อนนะครับจ่ายของเก่าก่อน
เฮ้ย โอเคเป็นเลขอะไร
รอเล่นครับ
เอ้า
เมื่อกี้รู้สึกอะไรไหมครับ ตอนแรกนึกว่า อยู่ในน้ำก็เลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้อยู่ในน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามัน อีกนิดเดียว นิดเดียว ไหนจะบอกอะไร
เฮ้ยใช่ลืมเลย จะบอกว่า ถ้าไปอยู่ใน ช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย อาจจะเจอกันน้อยลง ถ้าเข้า โซนเมื่อไหร่ เราก็จะเจอกันน้อยลง
อือฮึ
อย่าลืมนึกถึงกันบ้างนะครับ
จะบอกว่านึกถึงทุกวันครับ เหมือนเดิมทุกวันเลย
ดีที่สุดก็คืออันนี้แหละครับแต่แย่ที่สุดก็ อาจจะต้องบินไปที่อื่นสักพักหนึ่งอาจจะไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อ ไม่เป็นไร
มีอะไรต้องทำนิดหน่อยครับ
ได้ครับเพชรละก็มาโอเคไหม หนูก็อยู่ตลอดแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนทุกวัน
ถ้าเกิดว่า มันเป็นข้อหนึ่งก็ดีที่ยังอยู่ที่นี่และยังแบบยังเจอกันได้อยู่บ้างแต่ถ้าเป็นข้อที่สองก็ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยจริงๆไม่เจอเลยดีกว่า สักพักหนึ่ง
ไม่เจอเลย
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
จะเป็นอะไรไหม อืม
ก็ไม่เป็นอะไรก็บอกว่าสักพักหนึ่งไม่ใช่หรอ
อือฮึ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอเลยใช่ไหม
ก็ถ้าเป็นข้อหนึ่งก็ยังได้เจอบ้างแต่ว่าถ้าเป็นข้อสองก็คือไม่ได้เจอเลย ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาตอบข้อความก็คือไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยครับ ขึ้นเครื่อง มันเปลี่ยน มือถือครับ
แต่พี่ก็จะกลับมาใช่ไหม หรือว่า
กลับมาสิ
งั้นก็รอ ได้
โอเคครับ
รอ รอได้ตลอดอยู่แล้ว
อือหือ
เคยบอกไปแล้วไม่ใช่ไง
ไม่ใช่แยะไม่ใช่แยะคืออะไรครับไม่ใช่แยะ
เคยบอกไปแล้วไม่ใช่ไง ก็รอได้ตลอด
แต่คงไม่มีเครื่องบินดีๆไปหรอกครับน่าจะนั่งรถบัสไปครับ รถทัวร์
ค่ะดูแลตัวเองด้วยโอเคไหม
นะครับ
มันก็อยู่ที่เดิม ตลอด
โอเค
โอเค จะเริ่มไปตั้งแต่วันไหนอะ
คิดว่า น่าจะวันอาทิตย์ครับน่าจะรู้คำตอบ
วันอาทิตย์
อีก2 วันใช่ไหมวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
อ๋อ อือฮึ
อ๋อขอวัน2 วันครับเพราะให้คำตอบ
โอเคครับ
ไป สำหรับคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือส่วนของน้องน้องเจเจนะครับอันนี้สำหรับคุณผู้ชมก็คือผม ยังอยู่ที่นี่นะครับตัวแต่ว่าตัวละครแจ็คกี้เนี่ยจะอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ ประมาณนั้น ใช่เผื่อคุณผู้ชมงงครับอันนี้อธิบายคร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่ง อาจจะไปเจอ โหมด performance <laughs> โหมดแบบเปิดโหมด attack ครับผม มันมีคนเรียกร้อง เดี๋ยวผมจัดให้เขาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะกลับมาแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมจะมา TikTok ผมขอเวลาแป๊บเดียวครับ อาจจะได้ดูพวกช็อตพวกไฮไลท์อะไรเงี้ยถ้าได้ยินเสียงผมแต่ว่าไม่ใช่หน้าผมอะไรเงี้ยก็คือตัวผมเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม เปิดโหมดสงครามครับ ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับดูแลตัวเองด้วย
พี่ขับรถออกไปก่อนเดี๋ยวหนูไป
ทำไม
เมื่อวานหนูเป็นคนขับรถออกไปก่อนแล้ว
ไม่เป็นอะไรไม่เกี่ยวอะไร
ไม่เอาสลับกัน
อืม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 
สลับกันโอเคไหม คิดถึงนะ
อืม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 
<laughs>
ไปดีกว่าอุ้ย สงครามดูที่
หนูชอบพี่แจ็คนะ
<laughs>